สวัสดีครับพี่น้องอ่าผมร่อนมิตซูอีสานนะครับ มาพอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ เปิดตัวใหม่เลยครับอ่า กับเจ้าอ่า All New Triton สองพันยี่สิบสี่ นะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัว Active นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ cab นะครับพี่น้อง ราคา หกแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ แถมฟรีทั้งเบิดนะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นอ่าสายสิ่งนะครับ แต่งสายสิ่ง เป็นล้อแม็กขาวสิบแปดนะครับอ่าเป็นเวลการแดงนะครับ ยางเตี้ยนะครับอ่าสองสี่ห้าสี่ห้านะพี่น้อง ตัวนี้อ่าไปจัดส่งลูกค้าจะไปจัดเองนะพี่น้อง ให้ ให้ใส่แม็กให้ซื้อๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ้งอ่าตัว Active นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของ cab นะครับ ราคา หกแสนสองหมื่น นี่ มันจะแตกต่างกับตัวท็อปตัวโปรนะพี่น้อง เนี่ยครับกระจังหน้าไอกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นดำด้านนะพี่น้องนะครับ มีโลโก้แบบนี้ อันนี้ติดเพิ่มนะครับ ฝากระโปรงไททัน นะครับผม ตัวนี้ถ้าเป็นตัวโปรจะเป็นดำเงานะพี่น้อง แล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมตัวนี้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับผม อ่า ด้านข้างนะพี่น้อง ด้านข้างกระจก จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวโปร อันนี้จะเป็นดำด้าน เป็นดำด้านเบิดนะครับ นะครับ ถ้าเป็นตัวโปรมันจะเป็นโครเมียม แล้วก็ข้างหลังจะเป็นมือมือเปิดแผ่นใหญ่ๆโครเมียม แล้วก็มีแนวล็อกด้วยพี่น้อง ตัวนี้ผมมีแนวล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อ่าสองจุดสี่ ร้อยห้าสิบแรงมาได้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งภายในจักหน่อยครับ แคปเปิดได้คือเก่าได้พี่น้องครับ อ่า ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อย เตรียมส่งมอบนะครับ นี่ครับ เริ่มจากประตูแล้วครับ เป็นอ่าคาร์บอนเคฟล่านะครับ ตัวห้องตัวนี้นะครับ แล้วก็มือเปิดแบบไม้ครับพี่น้อง นี่ครับ เบาะนี่ครับ สวยงาม มีหน้าจอให้นะพี่น้อง ถ้าตัวนี้เป็นตัวตัว Active สิบ่มีกล้องถอย ถ้าเป็นตัวโปรตัวท็อปนะครับ จะมีกล้องถอยให้นะครับ มีหน้าจอแบบนี้นะครับ อ่า เป็นเกียร์หก speed นะครับพี่น้อง
เปิดเปิดเอ่อ on on เปิด
ครับผมอ่า เปิดสวิตช์ on ขึ้นมานะครับพี่น้อง อ่า หน้าจอ นะครับ สวยๆแบบนี้ครับ ของแถมนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ เบาะ cab แถมให้เรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบื้องข้างหลังครับพี่น้องเบื้องข้างหลังครับ นี่ครับ ถ้าให้ผมโหลดนะครับ ตัวนี้สีงามเลยกะโหลดหน้าสองหลังสามก็ได้ หลังสี่ก็ได้นะครับ หลังได้สามกับสี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ จะเป็นมือเปิดแบบนี้นะครับ เป็นดำด้านแบบนี้ ถ้าเป็นตัวโปรนะครับ มันจะเป็นโครเมียมยาวๆแล้วก็มีกุญแจล็อกนะครับ พี่น้องครับผม อ่า แล้วก็มีกันชนท้ายให้นำนะครับผม ตัวโปรนะ อันนี้ลูกค้าเพิ่นจะไปโหลดเองนะครับ ก็ จังไดก็ฝากติดตามมิตซูอีสานคือเก่าเด้อพี่น้องกลับมา อลังการอีกครั้งจัดแต่งจัดเต็มให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดติดตามอยู่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเปิดศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมสวัสดีครับ